ท่อนไม้ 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 ท่อนไม้ถือขวาน อะโตมาริตัวนี้มันอาศัยอยู่ในป่า มันชอบจะตัดต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่ามันก็ปลูกด้วยนะต้นไม้อะ นี่นะครับ ตอนผมสร้างมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ผมก็จะใช้ตัวโจรใน Minecraft นะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ผมก็พยายามปรับแต่งเรื่อยมานะครับ นี่ผมก็ทำการวาดวาดเขียนๆลงไปปรับแต่งรูปทรงนะครับ นี่นะครับ ผลสรุปมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ พอผมสร้างโมเดลเสร็จผมก็มาเขียนโค้ดว่ามันจะอัพเลือดเยอะแค่ไหน เป็นยังไง ชื่อยังไง หรือวิ่งเร็วแค่ไหน หรือโจมตีแรงเท่าไหร่นะครับ ผมก็ปรับปรับเขียนเขียนแต่งๆอยู่นะครับ นี่ผมก็ปรับอยู่นั่นแหละ แล้วก็ ได้เวลามาทดสอบแล้วนะครับ ว่าอะโตมาริ ไม่ใช่ ใช่ ไอท่อนไม้ ท่อนไม้ถือขวานเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูภายนอกมันอาจจะไม่มีแขนนะครับ แต่พอมันจะสู้ปุ๊บ มันจะงอกแขนตัวเองออกมานะ ดู ดูอะ เห็นไหม เนี่ย นี่พอมันไม่สู้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่พอมันจะสู้นะครับ มันจะงอกแขนตัวเองออกมา นี่ ดู เอาแล้วก็ตาย แล้วก็ดรอปมรกต หมวก เอาง่ายๆนะครับ มาดูนี่ นี่นะ อุ้ย นี่เวลามันจะมาไล่ล่าเรานะครับ มันจะถือขวานนะครับ นี่ ตีแม่งก็ไม่โดนนะไอตัวนี้ ตีกากมาก
อะโตมาริตัวนี้มันอาศัยอยู่ในป่า
เสกโกเลมก่อน
ถือขวาน
ตีโคตรกากไอตัวนี้ ตีไม่โดนเลย
อะโตมาริตัวนี้มันอาศัยอยู่ในป่า อาศัยอยู่ในป่า
อะโตมาริตัวนี้มันอาศัยอยู่ในป่า